รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรารายการ IT ที วี นะคะ วันนี้พวกเรานำเสนอออกอากาศเป็นตอนแรกนะคะ ถ้าพูดถึงสัตว์เลื้อยคลานที่มีพิษนั้น คงไม่มีใครปฏิเสธงูไปได้นะคะ วันนี้พวกเราจะไปหาคำตอบกันนะคะว่าประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านงูจงอางที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนั้น มีความเป็นมาอย่างไร พบกับพวกเรา IT ที วี ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็อยู่กันที่หมู่บ้านงูจงอางจังหวัดขอนแก่นนะคะ ยังไงก็เข้าไปดูกันเลยค่ะว่าข้างในมีอะไรบ้าง ไปเลยค่ะ
เดินเข้าไป
วันนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่เกดนะคะว่าเราจะมาสัมภาษณ์พี่เกดกันว่าประวัติความเป็นมาของที่นี่เป็นยังไงนะคะ เริ่ม ไปดูกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับหมู่บ้านงูจงอางเริ่มต้นที่เริ่มต้นจากจากยังไงบ้าง
ในการเลี้ยงงูใช่ไหมคะ จริงๆแล้วอาชีพหลักก็คือเกษตรกรรมนะคะทำนา แต่พอดีเมื่อประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่เนี่ย
สี่ร้อยเก้าสิบสี่
ใช่ค่ะ มีบุคคลท่านหนึ่งที่ที่ท่านมีแบบมีญาติพี่น้องที่มีความรู้เรื่องสมุนไพร นะคะ ท่านก็ท่านชื่อพ่อเคนยงลา ท่านเริ่มศึกษาเกี่ยวกับสมุนไพรภูมิปัญญา นะคะ ซึ่งเกิดจากภูมิปัญญาเป็นสมุนไพรรากไม้ประเภทรากไม้มีอยู่สามรากสรรพคุณมันอาจจะช่วยในในฝ่ายเลือดสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะฝ่ายเลือดนะคะฤดูมาไม่ปก ช่วยประสานน้ำน้ำนมในแม่ลูกอ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่าพอพอท่านเริ่มศึกษาเนี่ยนะคะท่านก็เริ่มนำสมุนไพรสามรากเนี่ยไปเร่ขาย เพื่อจะหารายได้เสริมในอาชีพเกษตรกรรม นั่นคือความคิดของท่านนะคะในปีสองสองสี่เก้าสี่นี่เนาะท่านก็เริ่มขายสมุนไพร อยู่ต่อมาเมื่อปีประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ท่านก็เลยมีไอเดีย ว่าทำยังไงถึงจะสามารถดึงดูดให้คนมารวมกันเป็นกลุ่ม เพราะว่าในการขายสมุนไพรเนี่ยเมื่อก่อนเดินทางด้วยเท้าใช่ไหมคะจะต้องขึ้นทุกหลังคาเรือนถึงจะมีโอกาสได้ขาย นะด้วยด้วยความเหนื่อยยากลำบากพ่อเคนยงลาก็คิดพยายามคิดไอเดีย ที่จะทำให้ให้คนมารวมกันเป็นกลุ่มจะได้ไม่ต้องเดินขึ้นบ้านลงบ้านนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะท่านก็เลยคิดว่าจับอะไรมาโชว์ดี ก็ในความคิดก็เลยคิดว่าในในช่วงนั้นเนี่ยมีมีอ่ามันจะมีสัตว์อยู่ในป่าชุมชนเนี่ยเยอะมากท่านก็เลยเลือกเอาเอางูเพราะมันเป็นของแปลกในความคิดนะนะ อ่าเอางูจงเอาเอางูเห่ามาโชว์ก่อน งูเห่าเนี่ยจะเป็นงูเห่าพื้นบ้านแต่พอมาทางภาคอีสานเราเรียกว่างูเห่าไฟมันจะมีน้ำลายนะคะมันสามารถพ่นพิษได้ระยะไกลประมาณสองเมตร ในช่วงที่ที่พ่อเคนยงลาโชว์งูเห่าเนี่ยนะอ่าบ่อยครั้งมากที่ที่พ่อพ่อเคนโดนโดนมันพ่นพิษ นะคะพ่นพิษโดนลูกตาเนี่ยนะก็มีมีหลายครั้งเหมือนกันก็ก็ใช้เวลารักษาเป็นอาทิตย์แต่กว่าจะหายนะคะแล้วพอโชว์งูเห่าเนี่ยบางครั้งมันโดนทั้งคนโชว์แล้วก็คนที่มาดูอันตราย นะคะพ่อเคนยงลาก็เปลี่ยนความคิดใหม่ ก็เลยคิดว่าจะหาอะไรมาแทนงูเห่า ก็เลยไปไปเจองูจงอาง ซึ่งงูจงอางเนี่ยมันมีน้ำลายก็จริงไอ้มันมันมีน้ำลาย แต่ว่ามันมันมีพิษก็จริงแต่มันพ่นพิษไม่ได้ พ่อเคนยงลาก็เลยจับงูจงอางมาแทนงูเห่าในปีสองสี่เก้าเก้า ใช่ค่ะเอางูจงอางมาแทนนะคะแล้วในในช่วงนั้นโบราณก็ก็กล่าวไว้เหมือนกันว่างูเห่าเนี่ยมันมันต้องคำสาปเพราะว่าเอางูเห่ามาแสดงโชว์กับพังพรคือถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้างูเห่ากับพังพรมันเจอกันมันจะต้องทะเลาะกันจนตายไปข้างนึงมันถึงจะหยุดหยุดทะเลาะกัน นะคะแล้วทีนี้พอเปลี่ยนมาเป็นงูจงอางงูจงอางมันไม่ต้องคำสาปไงมันเจอพังพรมันก็หนีพังพรก็หนีงูก็หนีมันไม่ได้ต่อสู้กันทีนี้มันเมื่อกันมันไม่ได้ต่อสู้กันแล้ว จะจะทำยังไงคนถึงจะคนที่มาดูงูเนี่ยถึงถึงจะเกิดความตื่นเต้น ก็เลยคิดเปลี่ยนจากพังพรมาเป็นคนแทน ใช่ค่ะเพราะในการเล่ขายสมุนไพรเนี่ยพ่อเคนยงลาก็จะพางูไปด้วยแล้วก็จะมีทีมงานทีมงานสมัยก่อนเขาเรียกลูกหาบคือจะต้องเป็นคนหาบสมุนไพรอีกข้างหนึ่งเป็นลังงูอีกข้างหนึ่งเป็นสมุนไพรหาบเดินเดินเล่ขาย นะคะพอไปถึงหมู่บ้านต่างๆก็จะตะโกนเรียกให้คนมาดูงูก่อนพอคนพอชาวบ้านมาดูงูก็จะเล่าเรื่องของงูให้ฟังแล้วก็เล่าเรื่องสมุนไพรให้ฟังชาวบ้านก็ซื้อสมุนไพรทีนี้ชาวบ้านโคกสง่าเห็น อาชีพเสริมของพ่อเคนยงลาตรงนี้ สามารถที่จะเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้ให้กับครอบครัวได้ ก็เลยเริ่มศึกษาสมุนไพรกับพ่อเคนพ่อเคนก็ถ่ายทอด เริ่มศึกษาสมุนไพรเริ่มศึกษาเกี่ยวกับงู ทีนี้พอพอครอบจากหนึ่งครอบครัวก็กลายเป็นสองเป็นสาม มันก็เลยทำให้อ่าด้วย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 การที่เราทำนานๆเข้าใช่ไหมคะมันเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ดีแล้วทีนี้พอหลายปีเข้าอาชีพตรงนี้ มันก็พัฒนาขึ้นใช่ไหมคะจากที่เราเดินทางด้วยเท้า มาปั่นจักรยาน มามอไซค์รถเครื่อง และทุกวันนี้เป็นรถกระบะแล้ว พอมันเป็นรถกระบะมันไปได้ไกลไงคะ ทั่วทุกทั่วทุกภาคของประเทศไทยนี่ไปหมดเลยนะเขาไปเรียกขายสมุนไพรเนี่ยที่เกิดจากภูมิปัญญาเนี่ยก็นำงูไป พอชาวบ้านชาวบ้านรู้สื่อรู้เขาก็เดินทางเข้ามาดูว่ามันจริงไหมบ้านนี้เขาเลี้ยงงูกันจริงๆเหรอ เดินทางมาวันละเล็กวันละน้อยทีนี้ความคิดมีคนแรกที่ที่เกิดจากภูมิปัญญาก็คือเอาเอางูมาแสดงโชว์ชกมวยคือพ่อพ่อทาหัวทา ท่านก็เลยมีความคิดว่า ทำยังไงบ้านเราถึงจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ ก็รวมกับชาวบ้านที่พยนต์พันขันตี แล้วก็มีมีผู้ให้การสนับสนุนในครั้งนั้นก็มีอดีต ท่านสสนะคะคือพ่อปัญญาศรีมายางแล้วก็พ่อครูวัดเวียงคำที่ท่านให้การสนับสนุน เปิดมีกิจกรรมอนุรักษ์พันธุ์งูก่อนครั้งแรกยังยังไม่ได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเปิดมีกิจกรรมอนุรักษ์พันธุ์งูขึ้นในปีสองห้าสามแปด ใช่ค่ะซึ่งตรงกับวันที่สิบสามเมษายนสองห้าสามแปดก็จัดกิจกรรม ขบวนแห่งูจัดขึ้นในในชุมชนและในหมู่บ้านเนี้ยเราจัดขบวนประดับประดารถสวยงามเอางูมาแห่แล้วก็เราก็รดน้ำงูแล้วก็ทำขอพรงูทำพิธีบวงสรวงเพื่อระลึกถึงบุญคุณของงูที่เราเลี้ยงที่เขาให้บุญคุณมาระลึกถึงคนพ่อเคนอะไรอย่างเงี้ยพอทำขึ้นก็มีสื่อมวลชนเข้ามาร่วมทำข่าวอะไรมันก็เลยแบบข่าวมันกระจายออกไปมันก็เลยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนเหมือนเหมือนอย่างทุกวันนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่เกดนะคะที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะขอบคุณมากค่ะก็ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามก็หวังว่าจะได้รับโอกาสดีๆแบบนี้จากจากทางหมู่บ้านอีกนะคะแล้วก็ขอบคุณไปถึงพ่อเคนพ่อทานะคะที่เป็นจุดริเริ่มในการทำทำแหล่งทำหมู่บ้านแห่งนี้ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เพื่อให้ประชาชนได้รับรู้ว่าที่นี่ยังมีสิ่งดีๆอีกมากมายนะคะขอบคุณค่ะ